สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนครับ พ้อกันอีกแล้วคันคาย ชาแนลครับ มื้อนี้เลิกงานมา 5 โมงกว่าๆ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับ ว่ามันสิมีบ่ แล้วเราไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับพี่น้อง มากันสองคนครับมื้อนี้ มากับแม่บ้าน มาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้
นี่แหละ แตนตอดเฮาอยู่ต้นนี้ล่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งว่าครับ มันสิมีหน่อไม้ให้เฮาบ่ เพราะว่ามันแล้งครับ
นะ น่ะ มีแตนอีหลีได้ไว้ตัวเดียวนั่น เห็นบ่เห็นแตนบ่
ฮะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เห็นแตนก็ออกตัว
เออ แต่ว่าเห็นแตน มันตอด
เกือบถืก เกือบถืก เกือบย่างไปหาแตนครับพี่น้อง
แตน
มากับแม่บ้านครับมื้อนี้ เพราะว่าหนุ่มๆ เพิ่นบ่ได้มานำครับ มาสองคน ไปลุ้นนำกันครับว่ามันสิมีหน่อไม้ให้เฮาบ่ เพราะว่าแล้งอีหลีครับพี่น้อง ฝนตกก็พูนตกอยู่เขาพุ้นครับ ทางนี้แล้งครับ ข้างล่างแล้ง เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับ บุกป่าบุกโคกคือเก่าล่ะพี่น้อง ย่างนำป่าเห็ดล่ะพี่น้อง
ไปอยู่ข้าง
ป่ายูคา ป่าจิก ป่าฮังนี่ละ มีต้นยูคาแซมนะครับ
อยากเสียบนะคะ
เอาเสียมมาพร้อมเด้ จะเพิ่นสิพ้อบ่บุ หน่อไม้ก็ได้ ได้ฝนมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว มาเดือนนี้ก็ตกอยู่ครับ แต่ว่าตกอยู่เทิงเขาพุ้นครับ แถวนี้มันบ่ค่อยตกปานใด ทางบ้านเฮาภาคอีสานเขาเก็บเห็ดลืมๆ ครับพี่น้อง อยากเก็บนำเขา เห็นพี่น้องเก็บก็สะออนครับ อยู่นี่ เบิดไปแล้วครับ ชุดแรกช่วงพายุเข้า ชุดนี้ก็แห้งครับ มาฮอดป่าหน่อไม้เฮาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มีบ่บูนี่ ย่านบ่มีอยู่ มีอยู่ครับพี่น้อง หน่องามๆ อยู่พี่น้องนี่ครับ หน่อไม้เฮา นี่หน่อใหญ่หน่อหนึ่งพี่น้อง หน่องามอยู่ครับพี่น้อง อ่อนๆ อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง วางไว้ก่อน มาเบิ่งหน่อใหญ่หน่อนี่พี่น้อง โอ้ ใหญ่ดีครับ นี่ครับพี่น้อง งามอีหลีครับ ทางพี่สองนอพี่น้อง นี่ครับหน่อไม้นาแล้ง เพชรบุรี ออกได้กินอยู่เด้ครับนี่ นี่ข้างในอีกหนอหนึ่ง หน่อยาวงามๆครับ เอาออกยาก นี่ครับพี่น้อง ขาวจุนพูนครับ เดี๋ยวจะไปเบิ้งมองหันครับพี่น้อง ว่ามันมีบ่ ตามมาครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้หน่อใหญ่ๆเลยครับ เออ งามเลย อ่อนคักแห้ง พี่ครับ ของพี่อีกหนอหนึงพี่น้องเลย หนอไงหนึ่ง พี่ครับพี่น้อง อู้งามแห้ง นอนหน่อยๆนอนหนึ่งพอได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ เทิงมีอีกเอาเบิดครับมันนี้ได้มาแล้ว นี่ครับ อีกก้อนหนึ่งพี่น้อง มาเบิ้ง อู้ นอใหญ่คือกันครับ นี่ครับ โอ้ยบักลายหนึ่งพี่น้อง นี่ครับนอใหญ่ๆ พุ่นข้างใน อู้ขึ้นบักงามหนึ่งพี่น้อง อู้อ่อนแห้งพี่น้อง อู้นองาม เพียแต่ว่าเพียมันกินครับ เพียมันเกาะ โอ้ยเสียออกได้หรือมันหนีบ มันหนีบมันหนีบพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ยเพียเต็มมือเลยแดงจริงๆเลยพี่น้อง ว้าย บ่ได้ เอาจังไดเนาะบัด เอาได้แล้วพี่น้องมีแต่เพียครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำเอา ไปล้างน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เอ้ยนอ ปื๊ด เนี่ยครับพี่น้อง สุดยอดครับบ่ผิดหวังเลยครับ เข้าป่ามาแรงนี่ อีกนอนึงพี่น้อง โอ้อ่อนๆเลยพี่น้อง มีแต่ใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้องข้างในอีกนอหนึ่งสองนอครับมีอีกนอหนึ่งจะได้เอาไปให้เบิดครับ สิเอาปลายๆมันดอกมันขึ้นสูงไง นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปลุ่นอีกสองกอครับพี่น้องเบิดสองกอนี่แล้วมันได้หลายก็เฮาก็สิกลับกันครับ บ่ต้องหาอีกเพราะว่าได้หลายแล้วครับ ไปหานำกันอีกจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนอใหญ่ๆ โอ้ โอ้ย นองามกำลังขึ้น งามๆเลยพี่น้อง แกงคือสิหวานจ่วยๆขมเอาในจักหน่อย คือสิแซ่บพี่น้อง นี่ครับ อีกนอหนึงพี่น้อง ยาวแล้วล่ะ แต่เอาคือเก่า โอ้น้ำลายครับ
น้ำก็หลายหมดก็หลาย
หมดก็หลายน้ำก็หลาย
เอาเสียมสับกับว่าเอาเสียมดิ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้หน่อไม้น้ำปลาครับ นี่ครับ
<laughs> เคลียร์ เคลียร์มาทางเพียเออ
อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง
ไปพอละ เอาไปเบิดบ่ล่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็นี่นะครับ มื้อนี้ผลงานออกมา 5 โมงเลิกงานครับจักสิฮอดชั่วโมงแล้วบุบ่น่าฮอดชั่วโมงแล้วครับได้ส่ำนี้ละ พายหนึ่งครับ เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ